สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้คุณพิงก็อยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านตัวเองนะคะ เรามาทานอาหารร้าน หน้าบ้านเราค่ะ ก็คือถ้าคุณพิงหันหลังก็คงจะไม่มีแสงแต่คือจะมองเห็นข้างในได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในร้านค่ะ ร้านนี้ก็จะมีรูปไอติมใหญ่ๆ แล้วก็จะมีที่กดอาหารนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ที่นี่คือมีเทคเอาท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ เข้ามาข้างในกันเลยนะคะ ทุกๆคน
食べたこと
ข้างในบริเวณร้านนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาเซ็นเซอร์เอาค่ะ เดี๋ยวเรานั่งโต๊ะนี้นะคะ จิ้มค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ
ほっといたええねん。
ก็คำปลายกันเลยนะคะ อืม
美味しいの。
โอชิ
なあ、かっこ、かっこか。
โอชิ
かっこやな。
เอ่อเมนูที่ร้านนี้นะคะ คือร้านนี้จะอยู่เยื้องๆอ่ามหาลัยนะคะ ก็เลยจะไม่แพงค่ะ ขายให้นักศึกษานะคะ โอเคค่ะ เราจะมาคุยเรื่องเมนูคาราเงะเอ่อก็อยู่ที่แปดร้อยเยนนะคะ ที่เป็นเซตนะคะทุกคน ข้าวที่นี่คือฟรีเลยนะคะคาราเงะคือไก่ทอด แล้วก็จะมีอาหารพวกนาเบะคือ นี่ค่ะ เมนูนะคะไม่แพงเลยค่ะ แล้วก็คือวันนี้เมนของเราคือมันจะเข้าหน้าหนาว เรามาทานอ่านาเบะกันที่ร้านนี้นะนาเบะคุณพิงชอบมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันจะอร่อยขนาดไหนมากินกันค่ะ ค่ะทุกๆคนก็คือเราสั่งเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีอ่าของมานะให้ทานนะคะนี่คืออ่าผักขมผักขมนะคะก็จะมาใส่อ่าจะมาใส่อ่า
なんや。鍋なんか頼んへんねん、あんた言うとくけど。何言うてんねん。死にかけ。
อืมอ่าภาษาไทยจำไม่ได้เดี๋ยวมาบอกใหม่
頼むかミーマボ。
แล้วก็คืออ่า
すいません。
กะหล่ำกะหล่ำใส่มายองเนสนะฮะ แล้วก็อันนี้คือไม่ทราบที่จะถามเขาอยู่ว่าอะไร <laughs> ตอนนี้ก็มานะคะ <laughs> ไอ้นี่ก็คืองาขาวค่ะ ทุกคนงาขาวค่ะ <laughs> คุณพิมก็ไม่ค่อยทราบ เดี๋ยวรอถามนะคะว่านี่คืออะไร มาอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะ ทุกคนโชกะยากิยากิ หอมมากเลย ก็คือทำจากหมูแล้วก็โชกะก็คือขิงขิงนะคะ ใส่ขิงนะคะ เอามาวางก่อนค่ะ แต่คือเรามาทานนี่ก่อน เราเอาเนี่ยน้ำส้มมาจากบ้านเราค่ะ สีดำคุโร คุโรคุโรนั่นนี่น้ำใหม่
黒酢。
คุโรซึนะคะ น้ำส้ม แล้วก็พริกป่นของคุณพิงค์เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาใส่ ทานกับคาราเงะ คาราเงะนะคะ ไอ้ โอเคค่ะ คาราเงะ รสชาติที่นี่เป็นยังไงบ้างมากินดู <laughs>
ペッパーかけない。
อืม อร่อยค่ะต้องใส่พริกเพิ่ม พริกญี่ปุ่น ต่อค่ะ อืม อาหารญี่ปุ่น เข้ากับเหล้าญี่ปุ่นค่ะ
こっちに帰ってきてへんの。
อืม เอาละค่ะ เรามาทานโชกายากิกันนะคะ ใส่พริกก่อนค่ะ โชกายากิทำจากหมูนะคะ เอาละค่ะ โชกายากินะคะ ทำจากขิงจะร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน ทานยากมาก อืม อร่อยมากค่ะ ได้กลิ่น โชกะก็คือ ขิงนะคะ นาเบะเรากำลังมาค่ะ มาค่ะ
ちょっと邪魔や。
มาแล้วค่ะ 名前は何ですかこれ。
鶏チリ、チリ鶏鶏チリか。鶏チリ
โทริชิリやな。
鶏チリ鍋。
โทริชิริโทริชิรินาเบะนะคะทุกคนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
覚えやよ。
มาแล้วค่ะโทริชิรินาเบะค่ะ นี่นินไมล์แปลว่าสั่งสองที่นะคะ โอเคค่ะ ค่ะทุกๆคน นี่คือไข่นะคะ ไข่ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทานดิบได้ มันจะมีไข่ที่ทานดิบไม่ได้ แต่ทานดิบได้นะคะ ก็คือจะมาทานกับนาเบะนะคะ ไข่ค่ะ ไข่ ไข่ไก่สดๆเลยค่ะ ตอนแรกคุณพิงค์มาอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ทานค่ะ แต่คือเราไว้ใจประเทศญี่ปุ่น เราอยู่นานแล้วค่ะ ปลอดภัยเรื่องพยาธินะคะ โชคดีนะคะทุกๆคนเราเข้ามาตอนแรกไม่มีลูกค้า
もう俺どこ、え
คือตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก โชคดีที่เรานั่งอยู่ฝั่งนี้ คุณพิงค์ใส่พริกของญี่ปุ่นนะคะ
はい。ありがと
รอนี้ค่ะ รอไข่นะคะ ทาน ไข่สดค่ะ ไข่สดของประเทศญี่ปุ่นทานได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกๆคน นาเบะนะคะ นาเบะเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณพิงก็ตีไข่ที่สดนะคะ ใส่กับพริกนะคะ
う。よ、
แล้วเราจะมาทานกันค่ะ ความร้อน
息子さんいい日。
ชอบมาก
うん。
เดี๋ยวนะคะ ฮอร์โมน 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 ฮอร์โมนก็คือไส้ติดมันนะคะ ทุกๆคน อืม แล้วก็จะมีผักเยอะแยะมากมาย มาค่ะ มาค่ะ ร้อนๆ หน้าหนาวนะ ก็ต้องนาเบะร้อนๆค่ะ มาค่ะ อืม เอาต่อค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ
美味しいわ。
โออิชิ โออิชิว่ะ อร่อยมากค่ะ อืม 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 ดูควันค่ะทุกคน อาหารบุฟเฟ่ที่นี่ไม่แพงค่ะ เพราะว่าขายให้นักศึกษานะคะ อยู่ที่ ถ้าจะแพงมากเต็มที่ก็เซ็งหนึ่งเก้าแฮกแปดร้อยเยน เก้าร้อยเยน แล้วคูณจุดสองแปด ไปก็ได้ผลลัพธ์นะ แล้วก็ข้าวก็ฟรีเลย คือแบบว่าถ้าทาน สองถ้วยสามถ้วยยังไงได้เลย นี่ของเรามาต่อค่ะ อืม นาเบะก็คือหม้อไฟ จะออกรสชาติหวาน จะมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็จะมี เอ่อ ประเทศญี่ปุ่นเรียกโบยาชิคือ อ่า ถั่วงอก นะคะ อืม ฟันออกแล้วค่ะ ต่อค่ะ อืม อร่อย โออิชิ
な
ฮอร์โมนไหน
あ。あ
เบ่งอีก
うん。
มาค่ะ ต่อค่ะ
聞いてみようか。
อืม
で、は
อืม
もやししようか。すいません。あ、はい、じゃ、後でいいよ。
ไข่ไก่สดๆใส่กับพริกนะคะอืมคนไทยบางคนอาจจะไม่กล้าทานแต่ของของประเทศญี่ปุ่นเขาการันตีนะคะทานได้ก็คือทานได้หมูสดไก่สดเนื้อสด
あ、なんかトッピングで、なんか麺、麺類と、あの、もやしと、
อืม
トッポギやったら欲しいな。
กำลังส่งของเพิ่มอยู่นะคะอืมมาแล้วค่ะได้ฮอร์โมนมาแล้วค่ะเดี๋ยวไส้ติดมันมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาค่ะอืมอร่อยมากค่ะ
はい、聞いてください。あ、じゃあ、麺、はい。麺もあります。麺は何があります？中華かうどんか、はい。
อืม
うん。じゃあ、中華麺を一つでいいか二つで一つで。一つと、あと、もやし追加で。はい。
ต่อค่ะ
はい。はい。あ、すみません。中華麺二つにしてください。食べるで、これ。
อืม
取ろうか。
อืม
うん、取ろうか。
ถ้าใครจะมาเกียวโตนะคะแนะนำเลยเยื้องๆเอ่อเรียวโกกุไดโกกุนะคะก็จะเป็นร้านนี้อร่อยมากถ้าใครชอบทานนาเบะถ้าใครชอบทานพวกของญี่ปุ่นของแท้เลยแล้วก็เซ็ตอร่อยมากไม่แพงค่ะไม่แพงเลยค่ะที่นี่ไม่แพงเลยอร่อยแล้วก็ไม่แพงถ้าใครได้มานะคะเชิญเลยค่ะอยู่บ้านคุณพิงเองค่ะ
おる前、ほら、ほら。
อืมอาริกาโตอืมได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วค่ะว้าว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  อืม แล้วสั่งเส้นไปค่ะ ผักเพิ่ม นะคะ อร่อยมากค่ะ แซ่บ อืม อืม
お母さん
อร่อยมากค่ะ
あの、名古屋のおばちゃん、
อืม
あの人出身どこやん？
อืม
あ、そうなんや。あ、あ、あそこの家族は全然いいのか？お父さんとかお母さんとか。
อร่อยมากค่ะ เราสั่งอ่า ข้าว
はい。
อ่า รปปงกินานิ
あ、トッポギ。
ท็อปโบกิท็อปโบกิเป็นอ่า
入れるで。
อือฮึโดโซโดโซเอ่อของ อ่าคังโกกุก็คือเกาหลีนะคะเราก็สั่งราเมงลงมา
お母さん。
แล้วก็อ่า
ちょ、こぼれたらそっち。
ราเมงแล้วก็เอ่อ โอ้ลืมถั่วงอกค่ะถั่วงอกค่ะทุกคน มาค่ะมาค่ะ
ちょっと緩めるで。
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมาเด้อค่ะเด้อมากินกันค่ะ
あら、反対やった。
มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเรียบร้อยกันนะคะ มากันค่ะมากินกันเด้อค่ะเด้อ นาเบะค่ะนาเบะหม้อไฟญี่ปุ่นค่ะ เส้นค่ะเส้น
とっぽぎ食べやる今。
ทบปุริ
お、お餅。
โอโมจิ
うん、お餅や。
โอโมจิแปลว่าก็บ้านเราก็เป็นข้าวเหนียวซึ่งมาทำเป็นอย่างนี้ค่ะแต่นี่เป็นของ เป็นของเอ่อเกาหลี เส้นนี้เป็นของเอ่อ
もうちょっとタイムばん。あ、ハイボールふたつと、
คลุกกับเอ่อไข่นะคะ
これと、ちょっとスープをタレみたいなのもらえます？
มาค่ะทุกคนこれ麺麺は中国の麺
中華麺や。
中華麺ก็คือ中華麺ก็คือโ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 อ
ジンバブエ、ジンバブエ。
<laughs> ค่ะมาค่ะ มาค่ะมาทานกันนะคะ
あ、はい。あ、来たで。
อืม เป็นเหนียวนุ่ม ของเกาหลีนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ แซ่บค่ะ อืม อืม เหนียวหนุบหนับ
あ、うん。
บ้านเราจะเรียกอะไรนะเอาข้าวเหนียวมาตำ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 
あ、いいです。はい。お願いします。
แล้วทำเป็นก้อนๆแต่ข้าวข้าวเหนียวบ้านเรากับข้าวเหนียวญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน เรามานึ่งมันก็ไม่ได้อร่อยเหมือนข้าวเหนียวบ้านเรานะคะ แต่ถ้าข้าวเหนียวบ้านเรามาทำเป็นโมจิมันก็ไม่ได้เหมือนบ้านเขานะคะ มาต่อค่ะ
美味しいこれ。
อืม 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 ครับ ต่อค่ะต่อค่ะ อืม อืม
入れた。
อืม เหนียวหนึบหนับ ถ้าใครได้เคยไปเที่ยวเกาหลีหรือประเทศญี่ปุ่นนะคะ เข้าใจเลย ไม่เหมือนบ้านเรา เพราะข้าวเหนียวเขาไม่เหมือนบ้านเรา อืม อืม ต่อค่ะต่อ
お腹いっぱい。
โอเชีย โอกาซังอิ่มแล้วค่ะ เนี่ย อืม
高橋さん電話してあげたその後。
เหนียวหนุบหนับอร่อยมากค่ะ
はい。ひろつぐも帰ってきんやろな。
ให้ดูนะคะ
うん。
อืม แซ่บมากค่ะ อร่อยมากค่ะ เชิญได้เลยค่ะ บ้านคุณพี่ข้างล่างนะคะ ค่ะทุกๆคนเราก็เรียบร้อยจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่คือบ้านของเราค่ะ จะกลับไปก็คืออยากให้คุณทุกๆคนดูนะคะ โอกาสั่งเดินกลับไปก่อนแล้วค่ะ คือร้านนี้นะคะที่เราทานเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วก็ข้างๆร้านก็เป็นร้านที่เราเคยทำคอนเทนต์แล้วก็ถ้าใครมาก็เชิญเลยนะคะ นี่คืออพาร์ตเมนต์ของบ้านเรานะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะกลับบ้านคือซอยนี่ค่ะ แล้วก็สี่แยกนี้ก็คือเป็นมหาลัยนะคะ นี่ค่ะ ใกล้นิดเดียวค่ะ ใครมาเที่ยว ถ้าใครจะไปฟูชิมิอินารีก็เดินตรงไปทางนี้นะคะก็ถึงค่ะ โอเค แล้วเราจะไป โอกาสั่งไปก่อนละเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสั่งนะคะ ไปกันค่ะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ มืดหน่อยค่ะ กลับบ้านกันค่ะ แล้วเจอกันที่บ้านนะคะ <laughs> จะใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ทุกๆคนโอกาสั่งเข้าบ้านแล้วค่ะ <laughs> แล้วเจอกันนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ทุกๆคน ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามคลิปคุณพิงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็ไปทานข้าวหน้าบ้านเราค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ